50,000
อันนี้ขอ55ขอ 55,000ทองคำก็เพิ่ม
แพง 50,000ซื้อกลับบ้านเฉย
ขาดทุน อันนี้ขาดทุน3,000เลยนะ50,000เอาไป53,000แล้วกันเท่าทุนไม่จะให้ขาดเลย เจอเต้น้องรัก
ได้
เองก็ให้ค่าปลุกเสกหลวงพ่อหน่อยเองก็จะซื้อแต่ราคาทองนะหนัก20กว่ากรัมนะเนี่ยเห็นเหรียญอย่างเงี้ย
20 อะไรแล้วพลาสติกอีกอะ
หักออกเหลือ20แน่นอนเหรียญนั่นเนี้ย
เกิน
เชื่อดิ
50เนี่ยนี่อะไร
53
นี่อะไร
ออกมาเลยอันนี้เอา62แบ่งให้หนัก24กรัม พ่อเงินวัดบางคลานเลยเดี๋ยวพี่ส่งใบให้
ที่ไหนเนี่ย อันนี้เท่าไหร่นะบอย
เอา62,000อ่ะ ขายถูกแล้ว
58
ไม่รอด
24 กรัมหรอ
ไม่รอด ซื้อให้ดูดูดิซื้ออย่างนี้แล้วดูเวลาเขาขายแล้วกัน สุดยอดนะเต้ เปลี่ยนชื่อเป็นเต้อะไรแล้วตอนนี้
ก็ได้เรียกได้หมดเลย
เต้พิมพ์นิยมสมัยก่อนแล้วตอนนี้เต้อะไร
เรียก ก็เนี่ยแหละ
มึงยังพิมพ์นิยมเหมือนเดิม
พิมพ์มั่งไม่พิมพ์มั่ง <laughs> บางทีก็ขี้เกียจพิมพ์ขายอย่างเดียว
นี่ เดี๋ยวก็สองของบางวันนี้จบ
อันนี้นี่อะไรอะ อะไรอะเนี่ย อันนี้จบแล้ว 10,000ไง
ก็หลวงพ่อโอภาสีกับพ่อเนียมดูง่ายๆเลยพระ
คู่นี้ 10,000อันนี้ 60อันนี้ 60นี่50
คู่นี้ 11,000 ขาดทุน อันนี้ขาดทุนเลยน้อง
นี่ขาดหัวซื้อดีอีกอ่ะ
อันนี้ขอ 53ถ้างั้นพี่เอางี้
50 60
ให้ 53อันนี้ให้60อ่ะพี่ให้แล้วนะนี่ก็ให้พี่หน่อย
ก็เท่ากับไม่ได้ลด
อันนี้ไม่ขาดทุนไง ก็คือเอาทุนให้ เชื่อพี่มีกินน้องรัก
ถ้างี้10,000
อันนี้11,000นั่นแหละโอ้ซื้อพอดี ซื้อนี่พระแท้ไม่ได้ขายดิ
อันนี้60อันเนี้ย52แล้วกันซื้อหลวงพ่อกลับบ้านเฉยๆ
ให้ละ ขาดทุนพันนะเนี่ย
ก็เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรให้
โอเค โอ้
ล่าสุดไม่ให้ค่าหลวงพ่อเสกเลยซื้อราคาทองเดียวเลยดูฮะเต้พิมพ์นิยม
โอนนะ โอ้โหแล้วนี่ใครจะมาขายผมอ่ะ พระอื่นที่มันแพงก็ซื้อ
ซื้อดีเอาง่ายๆว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะซื้อราคาไหนมันสำคัญอยู่ที่ว่าคนสองคนที่จะแบ่งให้กันหรือเปล่าเขากล้าควักตังหลักแสนมาจ่ายเนี่ยก็ถือว่าเขาสุดแล้วนะครับการซื้อขายพระเครื่อง ดูแล้วกันครับนี่
รับแบงค์ย่อยไหม
ตัวจริง ได้หมดครับ
โอนดีกว่าโอนดีกว่า
นี่ เหมือนมันแกล้งอ่ะ
ไม่แกล้งโอนจริงๆโอน
นี่จบไป4รายการนะครับมาดูนี่
เท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่
อันนี้ก็
อันนี้60
60 52
52อันนี้ 11,000ครับผมให้
บวกกันหน่อย ดูครับของจริงมาตู้นี้ไม่ว่าไม่เคยได้เสียผมเนี่ยจะเช่าน้อง เต้อยู่ประจำแล้วก็เต้ก็มาทีไรก็อุดหนุนตลอดอยู่ที่มุมเขาแหละเขามุมเยอะช่วงนี้เขาเหลือ
เอาอะไรนี่เหรอ
ที่จอดรถที่ไหนนะ
นะ
ล้างรถอะไรนะเป็น
ล้างรถ
ฝากหน่อยฝากร้าน
ล้างด่วนล้างด่วน
ตอนนี้ ล้างด่วน
รักคาแคร์อยุธยา
รักคาแคร์อยุธยานะครับนี่ร้านนี้น้องชายผมเองเข้าไปได้นะถ้ามาจากบอยพระแท้มีส่วนลดป่ะวะ
ได้ ล้างถูกตายห่าร้อยเดียวเอง
ล้างร้อยเดียวเองไม่ต้องให้มันลดหรอกร้อยเดียว
ไม่ต้องลดหรอก เดี๋ยวล้างให้ 100
นี่ ล้างด่วนล้างด่วนจริงปะเนี่ย
ครับจริงจริง
โอเคนี่ เรียบร้อย สแกนหน้าเรียบร้อยครับของจริงต้องงี้จบไปที่
127,000
127,000 บาทนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงอะ